โอ้ วันนี้ไม่ได้ถ่ายสัตว์เด้อเนี่ย พาเข้าหลังบ้านเด้อพี่น้องเด้อ บ้านป่าอเมริกา พามาดูหลังบ้านนู้น ป่าหลังบ้าน ป่าที่เก็บผลไม้ เอ้ย ป่าที่เก็บผัก ผักกระเทียมป่า แล้วก็อะไรนะ เขาเรียกอะไร ผักเสี้ยนป่า กระเทียมป่าเนี่ย มาเก็บแถวนี้แหละ แต่กลางวันน่ะ พวกกวางเขาจะมา พวกกวางกับกระต่ายเขาจะมาเต็มเลย แล้วก็พวกสัตว์ไอ้จอนฟ้อนน่ะนะพี่น้อง เอ้ย เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร อีเห็น อีเหินน่ะ บ้านเราน่ะเนาะ ไอ้พวกไอ้แรคคูนอะไรน่ะ เยอะมากเลยนะบ้านฉันนี่ เพราะบ้านป่าเนาะ เออ แต่ฉันถ่ายไว้ในคลิปวิดีโอฉันนั่นแหละ มีอยู่ ไล่หาดูเอาก็แล้วกันนะ นี่นี่นี่ มาดู ฉันจะให้ดูตรงแถวนี้นะ กวางเขาจะมานอนตรงนี้เนาะ นี่เดินนี่แหละ เดินเนี่ย เขาจะมานอนตรงนี้แหละ แต่วันนี้ฉันมาเก็บผัก ฉันมาเก็บผักป่าเด้อนี่ อันนี้คือต้นไอ้ผักเสี้ยนฝรั่งเด้อพี่น้อง นี่ นี่ผักเสี้ยน มันจะเป็นลักษณะนี้เนาะ รสชาติมันก็จะเป็นเหมือนผักเสี้ยนบ้านเรานั่นแหละ เออ อ้าว นี่ไง เห็นไหม ไอ้ขี้กวางเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้พี่น้อง ว้าย ปานเวทบอกว่า เหมือนไอ้ยาถ่ายพยาธิสมัยโบราณเลย <laughs> นี่ เห็นไหม เออ นี่นี่นี่ ขี้กวาง เออ ขอประทานอภัยเด้อ ถ้าเกิดใครกินข้าว แต่ฉันน่ะดูให้ดูธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ขี้กวางนะ ฉันชอบดู ฉันเห็นขี้กวางแล้วฉันตื่นเต้น อ่ะ เห็นไหม โอ้ย อากาศหนาวหนาวหนาว อากาศยังหนาวหนาวอยู่ โอ้ย นี่ไง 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 นี่ผักเสี้ยนฝรั่งมันจะเป็นอย่างเงี้ย นี่หาเก็บผักป่าตัว นี่ นี่ยอดมันเห็นไหมนี่ กิน เอาไปกินกับป่นพี่น้อง เอาไปคั้นส้ม ทำผักดองกินอร่อย บ้านอยู่ป่าตัวเองนี่แหละ ไม่ได้ไปที่ใคร ไม่ได้ไปที่สาธารณะนะ อันนี้อยู่บ้านเราเอง นี่ หาเก็บ ให้อาหารแมวจรข้างบ้าน ป้อนนมมันแล้ว แมวที่เราเก็บไม่หมดแล้วนะ เอาเข้าไปบ้านสองตัวใช่ไหม มันมีสี่ตัว แล้วตัวผู้เราเอาไว้นอกบ้านกับแม่เขา เอาไว้ให้แม่เขาดู เออ แต่เราก็เลี้ยงอาหารสามมื้อเหมือนเดิมนะพี่น้อง ไม่ต้องห่วง เขามีที่อยู่ที่อาศัยที่หลับนอนนุ่มๆ ฉันทำให้เขาหมดนั่นแหละ ดีอยู่ เพราะว่าในบ้านฉันมันเยอะแล้ว เลี้ยง <coughs> นอกบ้านฉันก็ซื้อ โอ้ย เมื่อวานนี้ซื้ออาหารแห้งให้เขาด้วย อาหารเม็ดกระสอบใหญ่เลยเมื่อวานนี้นะ อุ้ย สวยจังเลยนี่ เห็ดอะไรเนี่ย สีสวยสวยมากเนี่ย ว้าย สีสวยจัง สีแดงปะล้านเลยเนาะ ว้าย แดงพาล่า เห็ดป่า เราไม่รู้ว่ากินได้หรือไม่ได้ เราก็ ไม่รู้ แต่เราขอเชยชม โอ้ย พวกนี้ ฮอยสัตว์พี่น้องแล้วนี่ ไอ้กวางมันขุดมันคุ้ยเนาะ รอยเท้ามันเหมือนรอยวัวนั่นแหละ เหมือนเท้าวัวนะ เออ มันจะเดินมา นี่แหละ สภาพไอ้ป่าหลังบ้านฉัน ฉันจะเดินทุกวันน่ะ ในช่องใหญ่ฉันน่ะ ฉันทำ <coughs> มีอีกช่องหนึ่งนะ ช่อง YouTube ฉันนะพี่น้อง ตามที่แชร์ไว้ในชุมชนนั่นแหละ เนี่ย <coughs> ฉันก็จะเข้าป่าทุกวันน่ะ ช่องนั้นน่ะ เข้าป่าไป ฉันตามภาษาฉันน่ะ วันนี้ฉันก็มาเก็บผัก เก็บผักไอ้เสี้ยนป่า นี่เห็นไหม มันก็เดินไป เดินกลับแล้วตอนนี้ โอ้ย นี่ไง โอ้ย จะกลับก็เห็นสวยๆ เห็นไหม นี่ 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 เห็นไหม ต้นงามเลย ผักเสี้ยนป่า ลมๆ จัง ต้องเก็บ ฝนมันจะตกเด้ มันหนาวๆ แบบนี้ พยากรณ์บ้านเราอะ ต้องอบอ้าวเนาะ ฝนจะตก แต่เมืองนอก หนาว ฝนจะตก <laughs> พยากรณ์ว่า 4 โมงเช้าฝนจะตกว่างั้น นี่ก็ใกล้แล้ว ต้องรีบขึ้นบ้านแล้วเนี่ย ตอนนี้มันก็ 3 โมงกว่าๆ แล้ว มันต้องได้ลมมาไง ลมมาแล้ว ถ้าเรายิ่งเด็ดมันก็ยิ่งไอ้แตกยอดตัว เราต้องเก็บเอา นี่เห็นไหม โอ้ สวยเลยนี่ โอ้ นี่ สวยเลยนี่ ว้าย เห็นไหม สวยเลยนี่ โอ้ กอนี่งามเลยนี่ ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนฝรั่ง แต่ยังไม่ทันสูงหรอก ฉันเก็บเอาแล้วนี่ <laughs> เก็บเพื่อที่จะให้เขาแตกยอด ยังเก็บยังแตกตัว เดี๋ยวฝนมาเนี่ยมันก็แตกออกมาแล้วเนี่ย ผักธรรมชาติที่ขึ้นตามฤดูกาล หลังหิมะตกมันก็ เดือนต่อไปก็เป็นผักป่าเนาะ กระเทียมป่า ผักเสี้ยนป่า แล้วก็ผักเขือง ยอดเขือง คนอีสานรู้จักยอดเขือง แล้วก็จะเป็นเห็ดป่าแล้วทีเนี้ย ไหนล่ะมีด โอ้ย เอาแตะมีดมาถิ่มไว้ ข่อยนี่ก็เลยหลงถีบเรื่อยเด้ เออ เดินไปเดินมาบางทีก็เอามีดทิ้งในป่าวันนั้นนะ <laughs> เอามีดมาทิ้งในป่าเฉยเลย แล้วก็ตามหามาอีกวันหนึ่งนะ ฉันเอาไปไว้ไหน ก็มาตามหาในป่า โอ้ย ดีนะมันเป็นพื้นที่ตัวเองอะเนาะ เออ ไม่มีใครเข้ามาหรอก เอ้า เอาไปไหนล่ะอีกล่ะ โอ๊ยเนาะ ข่อยก็เอามีดไปถิ่มอีหลี โอ้ย ข่อยก็เงือดเจ้าของ เห็นไหม พูดยังไม่ขาดคำเลย เอ้า เงือดหลาย เอามีดมาทิ้ง เออ เสียบไปคุยไปแล้วก็เด็ดแล้วก็เสียบไป แล้วทีนี้วันหลังก็วิ่งตามหาตาเหลือกตาลานเลยทีนี้ โอ้ย ข่อยก็เงือดแหละ เป็นอย่างนั้นไป อยู่ในป่าคนเดียวก็พูดคนเดียวไปตามประสาเนี่ยแหละพี่น้อง เพื่อที่จะไม่ให้มันเงียบเราก็คุยไป แล้วเข้าป่าเนาะ เมื่อย ย่างขึ้นโนนจนดากเงื่อง <laughs> ลมแรงไหมตรงนี้ รีบขึ้นกัน โน่น เมื่อกี้เดินมาจากโน่นลุบๆ พุ้น พุ้นน่ะ เหมือนจะใกล้นะ แต่ไกลมากเลยนั่นน่ะ เออ เหนื่อยเลยเดินไป เดินขึ้นมาถึงนี่มันก็เหนื่อยแล้วนะ ไปเก็บผักก็สนุกอีกนะ แถมยังได้อร่อยอีก นี่ ได้เต็มตะกร้าเลย ได้เก็บผักในป่า โอ้ แขนเสื้อขาดต้น แสดงว่าเข้าป่าบ่อย <laughs> เสียงนกเสียงอีหยังฮ้องแจ๊ดแวดแจ๊ดแวดอยู่ โอ้ ดอกอันนั้นนั่นน่ะ อันนั้นมันเป็นต้นของเขา โอ้ย อันดอกแอปเปิลพูนขาวๆ จากผากไปพุ้นละ ดอกแอปเปิลดอกแพรเกิดแล้วเด้อพี่น้อง ดอกแพรดอกแอปเปิลขึ้นเต็มเลย โอ้ ตรงนี้ก็ นี่ กระเทียมป่าก็ยังมีอยู่ในนั้นน่ะ เห็นไหม เขียวๆ ก็เขียวน่ะ ปกติเห็ดไอ้นั่นนะ เห็ดมอโรมอเรเนี่ยมันสิมาเกิดหม่องนี้เด้ เห็ดที่เป็นสมองอะนะ ที่ราคาแพงอะนะ มันจะเกิดตรงนี้นะ แต่ปีนี้มันยังไม่เกิดเลย ฉันไม่เห็นเลย เออ เดินไกลเลยวันนี้ เดินมาเรื่อยๆ เก็บผักป่าไปเรื่อย อ้าว ถอนอีหยังอีกล่ะ ถอนรากถอนโคนมา โอ้ย เล่าพวดขึ้นฮาก บ่ได้กินเด้ หมวดรุ่น นู่นฟาร์มวัวเขานู่น เห็นไหม เห็นวัวขาวๆ ไหม หลังแหลบๆๆ น่ะ เห็นไหม หลังแดงๆ พู้น แล้วก็งัวขาวๆ พู้นน่ะ นี่ ป่าเริ่มจะมีชีวิตชีวาขึ้น เริ่มจะเขียวขึ้นมาแล้ว เมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วมันไม่น่ามองหรอก เพราะว่าใบไม้ไม่มีเนาะ มันมองไปเห็นเหมือนแห้งแล้ง แต่ตอนนี้โอ้ เริ่มเขียวผักป่าขึ้นเต็มเลย เห็นไหม อะไรอะไรก็ดูเขียวงาม แล้วทีนี้ถ้าใบไม้ขึ้นเต็มเนี่ย โอ้โห เข้ามานี่หนาวเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบเลยนะ ตรงนี้อะนะ ในป่าเนาะ ลมอื้อๆ พุ้นแล้ว นี่ ยอดอ่อนๆ อย่างนี้เนี่ย กวางชอบนักนี่ต้นไม้นี่ มันก็มาหากินยอดมันน่ะเนาะ ถึงได้มีขี้กวางขึ้นเยอะเลยไง <coughs> แต่ขอนไม้นี่ไม่มีประโยชน์เลย ปีนี้ขึ้นเห็ดให้ฉันกินนะ เนี่ย บางขอนน่ะเห็ดเต็มเลยขอนนั่นน่ะ แต่ขอนนี้ทำไมไม่มีเห็ดเนาะ ขอเห็ดได้ไหม ปีนี้เนี่ย ขึ้นซะเต็มขอนให้ฉันดีใจหน่อย เออ ไม่ใช่นอนตายเอกเลกอยู่ไม่มีประโยชน์นะเนี่ย <laughs> เออ ขอให้เห็ดขึ้นเยอะๆ นะ ปีนี้นะ อ้าว แตงโม ลูกชายก็นั่งรออยู่เด้ นี่เห็นไหม ขอนใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย อู้ เห็ดไม่ขึ้นเนี่ย แต่ขอนนี้นะมันจะเป็นเห็ดไอ้นั่นอยู่นะ เห็ดหูหนู บางขอนเห็ดหูหนูเต็มเลยนะ แต่เห็ดหูหนูขาว ฉันเคยไปต้มกินแล้วมันเป็นวุ้นๆ น่ะ มันก็กินได้อยู่นะ ฉันก็รอดชีวิตอยู่ แต่ว่ามันไม่ค่อยอร่อยว่ะ ฉันไม่ชอบ ถ้าไปทำไอ้แกงจืดแกงอะไรนะ น่าจะอร่อยอยู่นะ แต่ฉันชอบเห็ดไอ้ เห็ดหูหนูดำ นั่นตอนั้นน่ะ เห็ดหูหนูดำมีอยู่ โอ้ อากาศหนาวคักพี่น้องเอ้ย ฝนมันจะตกอะเนาะ บางพื้นที่หิมะก็ยังมี ฉันอาศัยอยู่ไอ้อันนี้เด้อ อิลลินอยส์ รัฐอิลลินอยส์ อเมริกา มันก็ยังอากาศหนาวๆ อยู่เนาะ แถวๆ ชิคาโกแหละ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอก ก็ไม่แถวเท่าไหร่หรอก <laughs> ก็ประมาณชั่วโมงกว่า เกือบ 2 ชั่วโมงน่ะ ชั่วโมง 45 นาที ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ เมืองฉันอยู่อาศัยนี่นะ อ้าว ใครเอ่ย ลูกชายใคร อะตาย อะเตเตหมอ แกก พิวพิว พิวพิว ดูเพียว เอา ไม่เป็นไร อยู่ด้วยกันนะ เอา จ้าจ้า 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 รอแม่เดี๋ยว แม่เดินป่าติล่ะ แม่ไปเก็บผักมาครับผม แม่ไปเก็บผักป่ามานะจ๊ะผม เออ ลูกชายแม่ ลูกชายแม่ นั่งรอแม่เดี๋ยว โอ้ย เก่ง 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 คนเก่งของแม่ แม่ก็ไปเก็บผักตัว มาทำอาหารกิน ลดค่าใช้จ่ายได้นะ ช่วงนี้มันจะมีผักป่าเยอะไง มีทั้งกระเทียมป่า เอามาดอง เอามาผัด เอามาแกง อู้ อร่อยมาก กระเทียมป่าใบยาวๆ นะ ที่ฉันเคยเก็บให้ดูนะ ทั้งกระเทียมป่า แล้วก็กระเทียมป่าเริ่มใกล้จะวายแล้ว แล้วทีนี้ก็จะเป็นผักเสี้ยนป่า แล้วก็ผักเขือง ผักป่า ผักกูด ผักอะไรเงี้ยแหละ เออ นั่นแหละ ฤดูกาลมันแหละ แล้วก็จะมีเห็ด ทีนี้เห็ดต่างๆ โน่นนี่นั่นเกิดขึ้น โอ้ สารพัดสนุกเลยทีเนี้ย ถ้าถึงหน้าเห็ดขึ้นนะ โอ้ สนุกมาก บ้านเรานี่เยอะ เห็ดไอ้นั่นน่ะ เห็ดนางรมนะ ขอนนั้นเลย ขอนทองเลยแหละ ขอนทองเลยเนี่ย ไอ้โค้งๆ น่ะ เต็มขอนเลยครับ เออ เดี๋ยวฉันจะแชร์มาให้ดูนะ ฉันจะแชร์เข้ามาช่องนี้ เพราะว่าฉันทำสองช่องเนาะ ยูทูบฉันทำสองช่องนะ ช่องใหญ่ฉันก็คนไม่เยอะเท่าไหร่หรอก 7,000 กว่า แต่ว่าฉันทำมานานแล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้โดยด้วย นั่นแหละ ก็พอได้ค่าอาหารหมาอาหารแมวพี่น้อง ก็ช่วยกันสนับสนุนเด้อ ชมคลิปให้จบเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าช่องไหนมีโฆษณาเงี้ยก็ดูให้ฉันหน่อย อย่ากดข้ามเด้อ แต่ช่องนี้ฉันยังไม่ผ่าน ฉันก็ทำไปเรื่อยๆ เออ นั่นแหละ ฉันก็ทำไปเรื่อยๆ ของฉัน <coughs> แต่ฉันก็พยายามจะทำให้มันผ่านเนาะ เพื่อที่จะสร้างรายได้เนาะพี่น้อง ขอให้มันมีงานทำในต่างแดนเนาะ ก็ยังเป็นกำลังใจเนาะ คลายเครียดคลายอะไร พอให้หายความคิดถึงบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ทำคลิปไปเนาะ ก็ให้เกิดประโยชน์อย่างนี้แหละ เวลาเราเข้าป่าเข้าอะไรเนี่ย เราก็ทำคลิปไปด้วย เราก็ได้ประโยชน์ ทั้งรายได้ ทั้งไอ้คลายเครียด ทั้งสร้างรายได้ให้กับครอบครัวด้วย มันก็ทำถึงมันจะไม่เยอะ แต่ว่ามันก็ทำไปอะเนาะ อาจารย์เอ๋ <laughs> ลูกชายแม่ โอ้ย เห็นลูกหมาแล้วก็เสียงหนึ่งเสียงสองมีถึงระดับ 10 เลยนะ <laughs> ถ้าพูดกับหมานี่ มีถึงระดับ 10 เลยนะ ลูกชายแม่ คนเฝ้ารอ ก็คือเด็กสองตัวเนี่ย เฝ้ารอแม่ โอ้ยนะ อุ้ย ฟังเสียงนกดิ ฟังเสียงนกดิ เนี่ย เอา นั่น นิ่งให้ฟังเสียงนกก่อนนะ ตุ๊กกูตุ๊ก ตุ๊กกูตุ๊ก เอา ไม่ใช่นี่หว่า หลงเสียง <laughs> ม่วนบ่แจ็ค เสียงนกม่วนบ่ ช่วงนี้เราก็จะลงคลิปยาวสักหน่อย เพราะว่าเราต้องการเวลาเนาะพี่น้องเนาะ สะสมเวลา 4,000 ชั่วโมงแน่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำไปเรื่อยๆ ใช่ไหมแจ็ค ทำไปเรื่อยๆ จ้าผม ไม่เร่งรีบเท่าไหร่ แต่ก็ <laughs> เพราะว่าช่องนี้จะเป็นช่องที่สบายๆ ไม่ได้ตามเพื่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเราทำแบบจริงจังอะนะ เหมือนช่องใหญ่เรานะ โอ้ เหนื่อยมากเลยนะ เพราะว่ามันก็เข้าใจอยู่ว่ามันเป็นงานอะเนาะ แบบเราไม่ใช่คนดังอะเนาะ แบบเขามาตามเรา เราก็ต้องไปให้กำลังใจเพื่อนคืนอย่างเงี้ย เพื่อนเขามาดูให้เราจบ แล้วก็ไม่ข้ามโฆษณา เราก็มีรายได้ เราไปดูเพื่อน เราก็ทำให้เพื่อนแบบนี้เหมือนกันนะ เออ นั่นแหละ แต่ช่องนี้ฉันเหนื่อย ฉันก็เลยขอแบบ ช่องนี้ขอเป็นช่องที่สบายๆ ได้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ทำแบบหมาแมวจร เออ อย่างเงี้ย มีความสุขกับพวกเขาไปวันๆ อย่างเงี้ยเนาะ เออ ไม่ต้องรีบเร่ง ก็ทำไปเรื่อยๆ แบบขอให้มีอะไรทำ แบบไม่อยู่แบบใช้ชีวิตที่เปล่าประโยชน์อะ แบบให้เปล่าเสียเวลาน่ะ เออ เพราะฉะนั้นเราก็ทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดเนาะ เพื่อตนเองและคนรอบข้าง <laughs> รักคุณเท่าฟ้า ไม่ใช่การบินไทยนะ แต่อันนี้เรารักแมวจร หมาจรทั่วฟ้า เท่าฟ้า <laughs> อุ้ย เสียงไก่งวงนั่น นู่น นู่น ฟังเสียง อยู่ตีนภูเขาพุ้นพี่น้อง เสียงไก่งวงกระรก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 มา เนี่ย ถ้าฉันขึ้นบ้านแล้วนี่เต็มเลยนะ หลังบ้านฉันนู่น ตีนป่าพุ้นน่ะพี่น้อง บ่จักกวางจักอีหยังเนี่ยขึ้นเต็มเลยนะ เขาจะมา เพราะว่าถ้าคนอยู่เขายังไม่มา แต่ถ้าฉันขึ้นบ้านเนี่ย โอ้โห หมาเห่าเป็นฟอร์ดมาเลยแหละพี่น้อง เสียงอีหยังล่ะ โอ้ เสียงนก เสียงนกน้องจิบจับจิบจับอยู่ นั่นแหละ ฉันก็ลงคลิปยาวสักหน่อย เพราะว่าฉันต้องการ <coughs> เวลาเนาะพี่น้องเนาะ ได้ทำแล้วก็ไม่อยากจะให้เสียเน็ตไปเปล่าๆ ไง ก็หมายความว่าต้องทำให้มันผ่านน่ะ แต่ให้มันช้าหรือเร็วก็ไม่เป็นไร เออ นั่นแหละ <coughs> ขอแค่ว่า FC หรือว่าใครที่ผ่านมา ถ้าเกิดว่านี่ก็ชมให้หน่อย เออ <laughs> บางทีก็เปิดนอนทิ้งไว้ให้หน่อยเด้อ <laughs> ทำไป เห็นอะไรก็เก็บไป พอดีเจอไอ้นี่นะ ผักเสี้ยนป่า ผักเสี้ยนป่าเจอไปก็เก็บไปด้วยนะ เดินดูตรงนั้นสิ เฮ้ย ฝนจะมาแล้วเด้อทีนี้น่ะ ฟ้าฮ้องบึมบั่มบึมบั่ม อุ้ย อีหยังล่ะนี่ เห็ดอีหยังล่ะ ดำจึกพึกอยู่เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวมันจะเกิดนะทีเนี้ย เอาไป หยับไปสิลูก <laughs> แต่มองนี่มันจะเกิดเห็ดด้วย นี่ นี่เห็ดดำๆ เห็นบ่ จนอันใหม่ จนมันแห้ง เดี๋ยวมันก็เกิดทีนี้ ไอ้ฤดูมันมาแล้วเนี่ย น่าจะเดือนหน้านะเยอะ เดือนหน้า เดือนพฤษภา มิถุนาเนี่ย แล้วก็ยิ่งยาวไปถึงสิงหา กันยา ตุลา ถึงตุลาฮอดพฤศจิกาเนี่ย โอ้โห เห็ดยังมีให้เห็นได้พี่น้อง มันก็มีหลายชนิดเนาะ เห็ดป่านะเนาะ ตามที่เมียฝรั่งเขาลงกันไปนั่นแหละ มีเกือบทุกช่องนั่นแหละ เราก็มีน้อย บ้านเรามันก็จะมีส่วนมากจะมีแต่เห็ดนางรม แต่มันก็เป็นเห็ดที่เราชอบ และมันไม่อันตรายด้วย เราก็กินได้เนาะ แต่เห็ดอื่นก็เกิดอยู่ แต่ว่าถ้าเราไม่รู้จักเราก็ไม่กินนะเนาะ แต่จะให้ถ่ายคลิปแบบถ่ายเพื่อความสวยงามอะเนาะ เราก็ชอบดู เราก็ชอบถ่ายไป มืดครึ้มมาแล้ว ฝนจะตกอะนะ ดูสิต้นไม้อะ ให้ดูถึงความแรงมันนะ แรงลมนะ เห็นไหม พายุทอร์นาโดนะ เมืองนี้นะ นี่เห็นไหม ต้นใหญ่มาก ดูสิ อันนี้อยู่ในกล้องนะ จริงๆ แล้ว โอ้โห ใหญ่มากเลยนะ เห็นไหม ยาวใหญ่โน่นจนถึงนู่นเลย มันหักแล้วทีนี้ในป่าหลังบ้านฉันน่ะเต็มเลยนะ ที่เป็นต้นไม้แบบนี้นะ เห็นไหม ล้มระเนระนาด มีแต่ลมทั้งนั้น เห็นไหมน่ะ ต้นนั้นปีที่แล้ว เหมือนตึกถล่มเลย ดังบึ้มโลดพี่น้อง ข้อยนึกว่าอันบ้านถล่มพุ้นได้เหี่ยว เสียงมันน่ะเนาะ เพราะมันล้มพร้อมกันสามต้นน่ะ ที่นอนน่ะนะ นอนเอกเลกอยู่น่ะ ลมมาทอร์นาโดเข้าปีที่แล้วน่ะเนาะพี่น้อง บึ้มโลด มันจะอยู่ในคลิปช่องใหญ่ฉันน่ะ ที่ฉันทำน่ะนะ นั่นแหละ บึ้มโลดได้พี่น้อง ฮ้องดังมากเลย ฉันตกใจนึกว่าบ้านฉันถล่ม แรงลม โอ้ย ถ้าลมมาเนี่ย เราจะอยู่ใต้ดินนะเนาะ เอ้ย เราจะอยู่บ้านชั้นใต้พื้นดินน่ะนะ เรียกหมาเรียกแมวลงไปข้างล่างหมดเลยนะ ถ้าลมมันแรง เพราะว่าเมืองนี้น่ะลมแรง มันก็จะมีลมประจำเมืองนั่นแหละ อย่างทางเมืองไหนก็จะเป็นพวกไอ้พายุอีหยังล่ะ ไอ้อีหยังล่ะ ไต้ฝุ่นไต้อีหยังก็ว่าไปเนาะ นั่นล่ะ ทอร์นาโดอีหยัง เฮอริเคน อีหยังทางพุ้นน่ะ แต่ทางนี้น่ะ ไอ้ทอร์นาโด ทอร์นาโดเข้าแล้วกวาดเรียบเลยนะ แต่ปีที่แล้วน่ะ ฉันว่าฉันน่ะมีป่าปกคลุมเฉยๆนะ ขนาดว่ามีต้นไม้ปกคลุมนะ มันยังทำลายล้างขนาดนี้ แต่ว่าไอ้ถ้าพื้นที่โล่งๆอะนะ ปั๊มน้ำมันน่ะราบคาบเลยพี่น้อง อย่างปั๊มน้ำมันเหมือนปั๊มน้ำมัน ปตท. อะไรบ้านเรานะ นั่นแหละไปเลย ไปยกแผงเลย มินิมงมินิมาร์ท ไปไม่ได้ไปแบบโอโยโอยาเด้ ราบเหมือนแบบว่าอะไรโดนทุบ เหมือนแมคโครมาทุบมันโหลดบาดฉันน่ะ แสดงว่ามันน่ากลัวมากๆเลยนะ ภัยธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ น่ากลัวมากๆเลยอะ แต่นี่มันมี โอ้ย นี่ขนาดต้นนี้ดูสินี่ เห็นไหม เห็นไหม หักครึ่งเลยเนี่ย เออ ต้นไม้ใหญ่บะลือบะลาเลยนี่ หักแล้ว โอ้ย น่ากลัว แล้วข้างในลึกๆน่ะ ใหญ่กว่านี้อีกพี่น้อง เยอะมาก และไม่ใช่ของเรา ของเราน่ะก็เยอะแล้ว ของเพื่อนบ้านน่ะยิ่งเยอะ ฝั่งเข้าไปข้างในแถวภูเขาน่ะเยอะกว่านี้อีก ฉันเห็น โอ้ ลมอันนี้นะ เห็ดขึ้นเยอะแล้วทีนี้ เราไม่ก้าวก่ายกับเขา เขาไม่กิน ทีนี้ฝรั่งเขาไม่กินเห็ดอะ อุ้ย ไอเห็ดนางรมทองสีเหลืองเนี่ย เหลืองเต็มตอเลย เราไม่กล้าเข้าไป เดี๋ยวเผื่อเขาล่าสัตว์เนาะ แถวนี้เขาล่าสัตว์ด้วย เผื่อเขายิงมา โอ้ย ไม่เอา